การประเมินผลการดำเนินงานโครงการการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งพื้นที่ลักษณะพิเศษโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะ โรงเรียนบ้านสบเป็ด ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยหกสิบห้า หมู่ที่ หก ตำบลผาตอ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน เขตบริการ หมู่บ้านสบเป็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต สอง ระดับการศึกษาที่เปิดสอน ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม
ชูช่อใน
บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีวีระ มีเละ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบเป็ด
บ้านต่างเปรมปรี
จำนวนบุคลากรของโรงเรียนบ้านสบเป็ด
มีสุข
จำนวนนักเรียน สามร้อยสามสิบหก คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสาม คน
ให้การศึกษา
คำขวัญของโรงเรียน สุขภาพดี มีวินัยใฝ่ศึกษา จรรยางาม
ใจสิทธิ์ให้ใจเบิกบาน
สีประจำโรงเรียนสีฟ้า เหลือง
ให้ด้วยใจบูชา
อัตลักษณ์สุขภาพดี มีคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีอาชีพท้องถิ่น สานศิลป์ดนตรี รักในวัฒนธรรมม้ง
เราทำตาม
วิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนบ้านสบเป็ด มุ่งจัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียนและแหล่งเรียนรู้ให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานสถานศึกษาและยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่สากล
เลือดฟ้าเหลือง
ผลการดำเนินงาน โครงการการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งพื้นที่ลักษณะพิเศษ
แปรผัน
สำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดสรรงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนบ้านสบเป็ดได้รับจัดสรรงบประมาณเป็นเงินจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยใช้ชื่อโครงการว่าอ่านได้ เข้าใจสื่อสาร ลักษณะโครงการเป็นโครงการใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ในด้านส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น
งามเรา
วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่านและการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไทย และเพื่อเป็นการปลูกฝัง ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน นักเรียนเห็นความสำคัญและประโยชน์ที่ได้จากการอ่าน
น้ำกระเดื่อง
เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถอ่านได้และใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้ถูกต้องตามความหมายของคำ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านสบเป็ด มีทักษะอ่านออกสื่อสารได้ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ค่าคะแนนเฉลี่ยในการทดสอบ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที สาม ปีย้อนหลัง ขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งพื้นที่ลักษณะพิเศษ การดำเนินกิจกรรม จัดให้มีการจัดกิจกรรมในชั่วโมงซ่อมเสริมของทุกชั้นเรียน โดยมีเวลาเรียน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดำเนินการสอนโดยใช้แบบฝึกอ่านบทอาขยานเพื่อฝึกความคุ้นชินในการจดจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุด และมีการทำแบบฝึกหัดในเล่มควบคู่กันไป มีการอ่านคำให้ครูและผู้ปกครองฟังท้ายเล่ม เป็นระยะระยะ เพื่อให้นักเรียนได้จดจำคำศัพท์ได้แม่นยำยิ่งขึ้น การใช้สื่อบัตรคำเสริมกิจกรรม ทำให้นักเรียนมีทักษะในการอ่านที่ดี หลังจากนั้นคุณครูผู้สอนก็จะทำการประเมินการอ่านโดยใช้แบบทดสอบการอ่านคำ และสรุปรายงานผลให้กับทางโรงเรียนในลำดับต่อไป
มีคุณครู ผู้รู้ศิลปะ
น้ำมากแลน้ำลึก แลน้ำหมึกแลน้ำหมาก ลาอุกลา
นางกอดจูบลูบคลำแล้วสั่งสอน อำนวยพรพาน้อยจะห้อยให้ พ่อใจดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จงเติบใหญ่ยิ่งยวได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ
จะผูกจากให้จักต่อ ผูกกี่ไว้พอหู โอ้โหปรบมือตัวเองเก่งมากเลย